คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีค่ะศึกษาข้อมูลสะท้อนการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นะคะที่ต้องเฝ้าระวังร่วมกันพร้อมทั้งมีการเร่งฉีดวัคซีนทุกกลุ่มเป้าหมายและเตรียมแผนบริการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเด็กนักเรียน สิบเอ็ด ขวบลงมาถึง ห้า ขวบแบบวัคซีนไปหาเด็กโดยมีผู้ปกครองประกบดูแลค่ะ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการร่วมหารือคณะอนุกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีณห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เปิดเผยถึงการเฝ้าระวังคุมเข้มป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ว่าสถานการณ์ตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับค่ะซึ่งถือว่ามาตรการที่ได้รับวางการวางระบบเอาไว้นะคะประสบความสำเร็จทั้งนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้ถอดบทเรียนศึกษาข้อมูลสะท้อนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เพื่อคุมเข้มทุกมาตรการที่สำคัญต้องเฝ้าระวังร่วมกันรวมทั้งดำเนินการเร่งฉีดวัคซีนทุกกลุ่มเป้าหมายซึ่งขณะนี้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเตรียมพร้อมแผนบริการฉีดวัคซีนในกลุ่มเด็กนักเรียน สิบเอ็ด ขวบลงมาถึง ห้า ขวบโดยมีผู้ปกครองประกบดูแลซึ่งจะฉีดให้นักเรียนในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ในโรงเรียนทั้ง แปด อำเภอและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะฉีดที่จะเข้ารับบริการฉีดที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันและที่โรงงานแคลคอมซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถติดต่อสอบถามได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีโดยสามารถเลือกชนิดของวัคซีนเองได้ค่ะ